แขกผู้มีเกียรติได้กว่า 1,000 ท่าน
แนะนำอาหาร
และยังมีจุดชมทิวทัศน์สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาได้รอบลำเรือ
แนะนำอาหารหน่อย
จึงใคร่ขอให้ท่านที่นำบุตรหลานมาล่องเรือในค่ำคืนนี้
แนะนำอาหาร
ดูแลบุตรหลานของท่านอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
ผัดกุ้งค่ะ แต่ในส่วนนี้เขาเรียกว่า
ไม่รู้
เรือริเวอร์ไซด์ 3หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับความเพลิดเพลินตลอดช่วงเวลาการล่องเรือในค่ำคืนนี้
ฮะ อันนี้นะฮะ ขนมไทยไทยนี่เองครับแต่ในนี้ก็ทำได้อร่อยมากๆเลยครับ
และขอเสียงปรบมือให้กับผู้แสดงการสาธิตด้วยค่ะ
ตอนนี้ผมกำลังสาธิตการกินให้ดูนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
อร่อยจริง
สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านยินดีต้อนรับสู่เรือสำราญริเวอร์ไซด์เรือที่ยิ่งใหญ่และตระการตาที่สุดบนลำน้ำเจ้าพระยาแห่งนี้
ยังไงล่ะ สายปลามั่งสายปลามั่ง ตอนนี้สาวปลาเรากำลัง
สำหรับท่านที่ต้องการเก็บความประทับใจบนเรือสำราญลำนี้
รับประทานอาหารนะฮะ
ทางเรามีบริการถ่ายรูปภาพให้กับท่าน
คู่กับสาวฝนนะครับตอนนี้ของ ที่เราจะกินนี่ก็
ซึ่งช่างภาพจะเดินให้บริการถ่ายภาพท่านถึงโต๊ะรับประทานอาหาร
เป็น ปลาร้าตอนๆนะครับ
หรือหากท่านประสงค์จะถ่ายภาพบริเวณมุมอื่นบนลำเรือ ท่านสามารถแจ้งความต้องการของท่านให้กับช่างภาพของเราได้ทันทีค่ะ